สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC ทุกท่านครับผมครับ ครับมื้อนี้พ่อใหญ่ชัยน้อยสิมา พาพี่น้อง <coughs> ทำความรู้จักกับไก่ถ่างเนาะพี่น้องเนาะครับผมครับ สำหรับพี่น้องมือใหม่เด้อครับเด้อครับผมครับ หาลางคนก็สิบ่รู้ว่าใช้งานแบบใดเนาะไก่ถ่างครับได้ยินแต่ว่าไก่ถ่างไก่ถ่าง มันเป็นไก่ถ่างสำหรับยิงลูก เล็กลูกแก้วเด้อครับพี่น้องเด้อครับผมครับ ครับผม ครับอันนี้เป็นไก่ถ่างนะครับพี่น้องเด้อครับผม ครับเป็นตัวสแตนเลสครับผมพี่น้องครับ สำหรับยิงลูก เล็กลูกดินลูกแก้ว ลูกดินก็จะเป็นลูกดินแบบ ลูกน้อยนะครับพี่น้องเด้อลูกที่ ของต่างประเทศนั่นแหละลูก ดินครับผมลูกบ้านเฮาสำหรับ ยิงไก่ครึ่งวงกลมก็สิบ่แนะนำครับผมครับ นี่ครับผม ครับโอ้ ไหลไปใส่นี่ครับ นี่สำหรับยิงลูกเล็กแบบนี้ครับผมพี่น้องลูกเล็กแล้วก็ลูกแก้วครับผมนี่ประมาณนี้8ถึง16มิลครับผมลูกนี้16มิลนะครับพี่น้องครับ กำลังดีครับผมพี่น้องครับ ลักษณะการใช้งานครับผมพี่น้อง ผู้ลางคนซื้อไป บ่รู้จักวิธีก็ กำจังได๋ก็บ่ง้างกำเราคือบ่ง้างกำเราคือบ่ลั่น พี่น้องอย่าไปตกใจนะครับเด้อเพราะว่ามันเป็นลักษณะ เป็นไก่หนีบพี่น้องเดี๋ยวเห็นสปริงตรงนี้ป่ะครับผมพี่น้องครับ นี่สปริงตรงนี้มันเป็นสปริงที่ดึงไว้ครับผม ถ้าเฮาเหนี่ยวไก่ มันต้องใส่แห้งยางดึงออกไปครับผมไอ้ไก่มันค่อยสิ ทางออกแบบนี้แล้วพี่น้องเด้อ นี่ถ้าเฮาบ่กำไก่มันก็สิบ่ลั่นถ้าเฮากำไก่จังซี่ กำไก่เราก็ยังบ่เด้งเอ้า มันต้องใส่แห้งยางดึงนะครับพี่น้องเด้อนี่แห้งยางดึงแบบนี้ครับผมพี่น้อง ครับไก่ก็สิทางออกแบบนี้เด้อ ครับต้องใส่แห้งยางดึงครับผมพี่น้อง คือลักษณะเฮาใส่ลูกแล้วมันก็สิหนีบไว้เฮานี่ครับ แงะก็บ่ไปครับผมพี่น้อง อ่ะนี่ครับ ลักษณะการใส่เด้อพี่น้องเด้อครับผม ครับนี่ลูกเหล็ก8มิลครับผมพี่น้อง ยางเป็นใช้หน่อยก็ยิงจน แห้งละนี่สวมลงไปยังสิแล้วครับเด้อพี่น้อง สวมลงไปตรงกลางสิ ครับ ลักษณะลูกจูกะให้อยู่นี่ครับมันเป็นร่องอยู่นี่เนาะครับ ตรงกลางนี่เป็นหม่องที่ลูกอยู่ครับผมพี่น้องเป็น ลักษณะเด้อพี่น้องประมาณนี้แล้วครับเด้อนี่ครับ ประมาณนี้ครับผม ครับ นี่ละประมาณนี้ ครับพี่น้องเอาไปใช้ท้ายปืนก็ใช้ท้ายแบบ พี่น้องที่เฮ็ดท้ายแบบใดก็ตาม แต่พี่น้องสะดวกนะครับเด้ออันนี้ของพ่อใหญ่ชัยน้อยเนี่ยเฮ็ดไว้แล้ว เอากล่องก็ล่มซะแล้วพี่น้อง ครับ ลักษณะการใส่กัน ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ ครับ ของพ่อใหญ่ชัยน้อยก็ รองามอยู่ครับผมพอดีช่วงนี้งามบ้านมากครับรอก่อนประกอบไปเรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้อง บอกนี่มีเจ้าของแล้วเด้อ ครับผม เดี๋ยวรอตะงามก็สิได้ส่งให้เพิ่นครับผมพี่น้อง ครับ บอกนี่มีเจ้าของแล้ว ครับก็หวังว่าพี่น้องคงสิเข้าใจเนาะครับเนาะครับผมครับ นี่แหละลักษณะการไกถ่างมันว่าเฮาเหนี่ยวไก่ ปั๊บจังซี่พี่น้องคือว่ามันสิเด้งออกจังซี่มันบ่แม่นครับผม ครับคือมันต้องใส่แห้งยางดึงออกไปมันก็สิไปนะครับผมลูกออกไปแล้วก็สิ เด้งขึ้นมาคือเก่าครับผมพี่น้อง ลูกไปแล้วก็สิเด้งขึ้นมาคือเก่าครับผมครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่ชัยน้อยก็ขอฝากพี่น้องซ้ำนี้แหละครับผมครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่ติดตามพ่อใหญ่ชัยน้อยแล้วก็ อุดหนุนสินค้าครับผม ครับผมสินค้าต่างๆของพ่อใหญ่ชัยน้อยก็ มีเป็นบางช่วงขาดเป็นบางช่วงก็อย่าว่ากันครับผมพี่น้องก็ท่าเอาเด้อครับเด้อครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ